สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ข้ามมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้มาหาทีมงาน นะครับซึ่งได้ รวมตัวนัดกันไว้นะครับว่าจะไปลงปลานะครับวันนี้ <laughs> ไม่ใช่เนาะ มาต่อนกครับไม่ได้ไปลงปลาหรอกครับผมเห็นว่าอยู่ใกล้แม่น้ำปาวก็ อ๋อเนี่ยนะทีมงานเห็นว่าจะมาสมทบอีกนะครับพี่น้องครับประมาณ เห็นว่าซื้อรถ10 ล้อมาโดยตรงเพื่อที่จะมาเหมามา เอาคนต่อนกมานะครับนำทีมโดย พระอาจารย์ใหญ่ครับแห่งวัดใต้นะครับผมนี่นะครับเอาพ่อโฮมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดี
สบายดีไหม
กับว่าสบายปานใด
กินเนื้อได้เหมือนเดิมไหมนี่
ได้คือเก่า
ได้เหมือนเดิมเนาะ
แต่ว่าหังบ่คือพ่อใหญ่ผัวดอก
โอ้ <laughs> ไม่เหมือนตัววัวเนาะ ครับผม
พ่อใหญ่ผัวนี่โพดแล้ว
ตอนนี้อยู่แถวไหนนี่พ่อ
อยู่โซนห้วยเม็ก
โอ้ บ้านห้วยเม็ก
แมนกับน้องหว่า บ้านป่าย่างนี่ ป่าย่างเป็นอำเภอห้วยเม็กน้องหว่านี่
ครับ
เป็นอำเภอชื่นชม
อำเภอ โอ้อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
แมนชื่นชมนี่คือสารคาม
ครับผม โอ
มันแดน้กัน
เอาเราไปภูเก็ตเป็นไงพ่อไปไหมไปตอนนี้ไปต่อภูเก็ตไหมไปหานกใต้ไหม
ไป ไป
<laughs> ว่างแล้วใช่ไหม
ว่างแล้วไปได้หมด
ครับผมเดี๋ยวไปหา ปรมาจารย์นะครับอีกหนึ่งท่านนะครับโอ้โหนู่นนะครับคุณพ่อนะครับพ่อสวัสดีครับพ่อเถียนนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
จำผมได้ไหมนี่
โอ้ยจำได้
จำได้เนาะ
<laughs>
มากี่ต่อวันนี้
โอ้ยตอนเดียว
ต่อเดียวเลยนะครับพ่อเถียนนะครับเนื่องจากสุขภาพไม่ค่อยร่างกายนะครับ <laughs> นะครับ
ย่างมาไหวมือหนึ่งโอ้โหสกขา
ครับครับเอาทีมงานก็คงจะมาสมทบอีกประมาณกี่คนอีกสองเนาะ
มาหลายอยู่สอง
ครับสองคนประมาณ6 ต่อ <laughs> ครับดูครับนกวันนี้ นึกว่าไปเอารังผึ้งนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวหัวหน้าใหญ่เอาสวัสดีครับอาจารย์สุจินต์ครับผมโอ้ไม่ได้เห็นกันนานเลยครับผมโทรแต่ไลน์หากันเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับ แมนครับอยากให้มายาม
ครับ
วันนี้ได้ผ้ามา
ครับครับครับมาแล้วครับวันนี้มาแล้วทีมงานผมก็ไม่ว่างครับพ่อบัตรก็ไปปักเบ็ดอยู่ที่อำเภอไหนก็ไม่รู้นะครับติดลมแล้ว
ครับ ชิดฮอดพ่อบัตรอยากให้มากับพ่อมา
ครับติดลมแล้วติดลมแล้วตอนนี้เขากำลัง สนุกสนานกับการปักเบ็ดอยู่ครับผมข้ามอำเภอเลยนะอาจารย์
ครับ ครับ
พ่อบัตรโทรหาอยู่ว่าโอ้ยังไม่ตื่นเลยว่าอย่างนั้นนะครับผม เอานกไปด้วย พ่อบัตรนะไปใส่เบ็ด นะครับเอาวันนี้บริเวณเป็นคล้ายๆนาทามเนาะ
วันไม้ ครับไม้แรกครับ มันเป็นหน้าดินทรายครับเป็นเมืองเราเขาเอิ้นหน้าดินทรายทั้งนี้
หน้าดินทรายดิ
ครับ
หน้าหินแห่ดิ
ดินทราย หน้าดินทรายครับ
นาดินทราย
ครับ
หินทรายหินแห่พร้อม
ดินทรายล้วน
ครับครับครับ
ไม่มีดินล้วนปนทรายเนี่ยแหละ
โอเคครับโอเคครับ
ตกลงน้อยเดียวนี่เจอหินเลยเด่น
<laughs>
อ้าวยังไงก็เราจะจุดแรกคือใส่บริเวณนี้ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ถ้าทีมงานอีกสองคนสิมาสมทบ
ครับ แล้วก็ทีมงานที่มานาเขาอีก <laughs> เพียบเลยนะครับตอนนี้
<laughs> พูดไหมคู่อยู่ไหมอาจารย์
เอาโอเคครับ เฮ้
นกคู่อยู่มันไปเถอะ
อู้ เอ้า พ่อโฮมเร็วเร็วเร็วว่ะ
ไป
ถอดรองเท้าวิ่งเลยว่ะ <laughs>
จากต่อกับมามือเนี่ย
โอ้วันนี้เท่าไหร่22
แปดต่อ
ต่อใช่ไหม
เต็มเลย
เต็มรถเลยนะครับผม
เต็มรถ เสบียงพร้อม
เอาคือเอาง่ายๆว่านกสินกต่อเยอะกว่านกป่าอีกครับตอนนี้
ว่ามันจะกระพ้องแหวน
โอเคครับโอเคครับ ครับพี่น้องครับเห็น อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับปีน นะครับใส่ตัวเล็กๆนี่นะครับ ใช่ทีมงานผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ <laughs> เดินมาแล้ว ครับไม่น่าจะใช่หรือทีมงานมาเสริมครับ ยังไม่รู้เหมือนกัน ครับนี่ครับท่านใส่ต้นประดู่เล็กๆนี่นะครับสายปีน นะ เอาสวัสดีครับพ่อใช่ทีมงานอาจารย์สุจินต์ไหมครับนี่ โอ้ครับว่าอยู่ครับพ่อมาตามหลังเนาะ ครับโอ้ ผมก็นึกว่าทีมไหนนะครับมาต่ออีกนะครับนี่แหละครับคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อชื่อ พ่อแสงเอาทีมงานอาจารย์สุจินต์
พ่อแสงครับ ครับ
ใช่ไหมครับพ่อโฮมเนี่ยเนาะ
ครับ
อ้าวไอพ่อมากี่คนครับวันนี้
มื้อนี้ ไม่ใช่คนละหาคน
ฮะ ไม่พ่อมากับใครเนี่ยพ่อมาคน
ผู้มาผู้เดียว
เอ้ามาคนเดียว
มานัดหมู่อยู่นี่
แล้วทีมงานไปไหนแล้วพ่อทีนี้ยังไม่มา
ทีมงาน เพิ่นยากเพิ่นบ่ได้มาครับมื้อนี้
โอ้ ที่อาจารย์จินโทรหาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับ
จะมาเพิ่มอีกกี่คนพ่อ
บ่มีแล้วมีแต่ผมเนี่ยมาหลังหมู่ ก็มีพ่อใหญ่เหนือมีซ้ำนั่นล่ะ
เอาเหรอ โอ้ครับ
มีอาจารย์ตุจินแล้วก็มีพ่อใหญ่โฮมพ่อใหญ่นั่นซ้ำนี่ล่ะ
ครับกับผมเป็น 5 คนวันนี้
ครับ ครับ
โอ้แสดงว่าอีกท่านหนึ่งไม่มา
ครับ
ครับผมครับผม ยังเป็นสายปีนอยู่แล้วพ่อ
ครับ ผมก็ยังบ่ทันได้มักเสา
ครับ ยังเป็นสายปีนอยู่เนาะไหนล่ะพ่อรถจอดอยู่ไหนล่ะพ่อนี่
ครับ นำรถอาจารย์เพิ่นล่ะ
โอ้ ครับครับเอาแน่อาจารย์ยืนจอดอยู่ในรถอาจารย์
นี่ครับ
โอ้ฝั่งนี้
ครับ
ครับผมครับผมโอ้ผมก็นึกว่านั่นนะครับตอนผมเดินมาเห็นแต่อยู่บนต้นไม้ครับพี่น้องครับ <laughs> อ๋อ เอาโอเคนะครับพ่อเห็นนกผมไหมนี่
ครับ ไหนล่ะ
นั่นไงไม่เศร้าเห็นไหมนั่น
โอ้อยู่ใกล้ๆกันตัวกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อเนาะนกมันคนละทิวกันอยู่แล้วล่ะครับได้อยู่ได้อยู่
ครับ
เนาะมัน
บ่เห็นครับอย่างมาบ่เห็น
ไม่ได้ยินเสียงขันเสียงครูไหมพ่อ
เห็นนกตัวหนึ่งบินไปจับทั้งไปนั่นล่ะ
เอา ครับครับครับโอเคครับ
นึกว่าเป็นนกป่าเลยขึ้นนี่
<laughs> โอเคผมพ่อมากี่ตัวต่อเดียวใช่ไหมครับ
ต่อเดียว
สายปีนเนาะนกเสียงอะไรพ่อได้ยินเมื่อกี้
เสียงกลางไปหาไง
กลางไปใหญ่เนาะพ่อเนาะโอ้โหเฉลยกี่ตัวแล้วพ่อนี่
ครับ เพิ่งได้สองตัว
อ๋อนกใหม่
นกไม้
นกต่อแล้วพ่อนกต่อมีไหม
มี ทางบ่ได้เอามามื้อนี้ ตัวนั้นเจ๊ง
ครับ ป่านี้เป็นไงพ่อป่านี้คนเล่นเยอะไหมนี่ป่านี้
บ่ค่อยมาปานใดหรอก
ครับแต่ว่าก็ได้ไปเป็นไง
ก็
เป็นต่อไหมบ่อนี้
ตัวใส่ได้ตัวใส่บ่ได้ธรรมดา
โอ้สลับกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับครับครับเอาโอเคครับผมยังไงเดี๋ยวไป เดินไปหาทีมงานก่อนนะครับตรงนี้ใกล้ๆเนาะพ่อน้อยเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ครับครับครับพี่น้องครับหลังจากที่ พ่อท่านสายปีนนะครับใส่นกเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นก เข้านะครับนกเข้ากันแล้วก็ เห็นว่าอยู่ นิดเดียวอีกอยู่ประมาณไหนพ่อห่างประมาณไหนพ่อ
แค่นี้ แล้วก็บ่เต้น
ข้อมือนี่ฝ่ามือนึงนี่ใช่ไหมพ่อ
แม่นแล้วก็บ่เต้น
ไม่กระโดดไม่อะไรเลย
บ่ เล่นกันก็บ่เต้นบัดนี้
แสดงว่าอัดกันนานอยู่ใช่ไหมครับนี่อัดกัน
นั่น สังเกตแล้วที่มันใส่แล้วพากันไปพุ่นที่มันเข้าเลยนก กลับขึ้นมามันกลับขึ้นมามันเอากันคักหรอไหม
ครับ แล้วทีนี้ยังไงนกต่อตัวนี้เป็นไงทีนี้
บัดนี้เขาออกไป เศร้าเอื้อนเศร้าเรียกเลย
เงียบเลย
เงียบเลยเห็นว่าขึ้นหน่อย
ครับมันไม่เคยเป็น
ๆบ่เคยเป็น
ตอนไม่เงียบนกอยู่ในต้นไหมพ่อ
บ่
อ๋อนกออกไปแล้ว
แล้ว
ไม่คือไม่ขันไม่อะไรเลย
บ่
โอ้
บ่เรียกต่อ
ครับผม
สุเทียมันสิเรียกต่อ
ไกลมันไป
ผิดฟอร์มเลยนะครับ ผมว่าอาจจะไม่ทันอาจจะไม่ทัน
เอาไว้คุณนะ
อาจจะไม่ทันนกป่าครับพี่น้องครับ นกป่าคารมจัดจ้านไหมพ่อ
คารมดีอยู่นกว่า คารมหลายเหียกคู่
เอาไงว่าหยุดนกป่าใช่ไหมมันไม่ทันเนาะ
งาน
ครับนกมันไม่ทันครับพี่น้องครับ
นกป่า
นกพ่อไม่ทันเอาลงเลยใช่ไหมนี่พ่อ
เอาลงเลย นกบ่เคยเปลี่ยนเขาก็จับใช้เลยได้สองตัว
อ๋อเพิ่งได้เฉลยสองตัว เดี๋ยวต้องทดลองอีกเนาะพ่อเนาะว่ามันจะยังไงมันจะหยุดอีกหรือเปล่าอะไรยังไง นะครับนี่แหละมันหลายรูปแบบครับพี่น้องครับบางที นกมันไม่เหยียบนี่มันก็เสียอาการได้นกใหม่มันไม่เหมือนนกต่อ
ครับ
เนาะพ่อเนาะไม่เหมือนนกต่อว่า คือมันจะรู้ว่าถ้าเกิดไม่เหยียบมันก็จะดึงอยู่นั่นแหละนกต่อนะครับเนาะนกใหม่มันเล่นอยู่พอเล่นไปนานๆนานไปทีมันก็มันไม่เหยียบมันก็นั่นแหละครับ
ครับ ครับ
จบแล้วครับนก จนกว่าจะ
แต่ว่ามันบ่เคยเป็น
ฝึกไปอีกเรื่อยๆไม่เคยเป็น
บ่เคยเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนแต่เขาออก แค่หานาที10 นาทีมันก็เรียกอีกแล้ว
ทีนี้พ่อจะทำยังไงทีนี้จะเข้าบ้านนะครับนี่
เข้าบ้าน
โอ้ถึงกับเข้าบ้านเลย โอ้โห เปลี่ยนตัวใหม่ไหมพ่อเอานกต่อมาสิพ่อ เจ้าหัวแตกขึ้นมาเลยพ่อ
มันคือไก่ไก่อยู่เด้
ฮะ
ไก่
ไกลเลยพ่อ <laughs> ไกลก็ไม่ได้เดินหรอกว่าไกลก็ขี่รถหรอกเนาะ
ประมาณ 6-7 กิโลพุ่นนี่
โอ้ยไม่ไกลเท่านี้ เผื่อมันหมานช่วงนั้นไงมันหมานตัวนี้อาจจะไม่หมานตัวใหม่มามันอาจจะหมานไงพ่อ
ครับ
มันเป็นไปได้ทั้งหมดแหละนะครับ ไปเปลี่ยนนกใหม่มาผมก็เคยหมานหลายครั้งแล้วบางทีได้สองตัวก็มี อ้าวโอเคครับนกใหม่
ครับ
นะครับพ่อนกที่พ่อบอกว่าอะไรนะ ตัดปีกมันเหรอพ่อ มันเป็นยังไงนกตัวนั้น
เลี้ยงยากดิ้น เอาใส่ไว้ได้ตุ่มนี่ เต้นอยู่พ่อปันนี่แต่ว่า ขันคำมากก็นอนยามมื้อเช้าก็จัง แจ้งออกมาก็จังยางจังดิ้น อยู่พ่อปันนี่มันนกปีนตุ่มนะ
อ๋อ ครับ ตัดไปปีกนิดเดียวใช่ไหมพ่อมันคือมันจะเป็น
ที่แรกลกขน ปีกออกหมดขนหางออกหมด
ครับ
สี่เสี่ยวบ่เศร้า บัดนี้เที่ยสุดท้ายนี่ก็ลกขนออกหมดเลย
ครับ
คือเฮาสิล่นกินนี่
<laughs> เหมือนนกคุ้มใช่ไหมพ่อกำลังจะเป็นนกคุ้มแล้วใช่ไหม
แม่นเอาออกหมดเลยบ่ให้เดี๋ยวเจ้าตัวแดงยังครึ่งเลย
โอ้ ไม่มีขนอะไรห่อหุ้มเลย
บ่มีเลยยังแต่ขนหัวอยู่รอตาเนี่ย
<laughs> โอ้
เอามีดมา ตัดปีกเลย
ตัดตรงปลายนิดเดียวอะเนาะ
ประมาณ
อ๋อมันจะเป็นเหมือน
มันสิมี
แหลมๆของมันอะเนาะ
ยามที่ยามปากยามออกไป
ครับครับครับ
เอาเข้าตุ่ม20 กว่ามือ ขนเต็ม
ครับ
เต็มขวบพอดีเอาออกต่อเจงมัน
อืม
ยุบมาเฮียนบ่ปาก
ครับ
นอนกินเยียนอนอย่างเดียว เอาออกทง คนลงจากต้นขันเลย
ครับหลังจากที่ขนเต็มอะไรแล้วตัดอะไรเรียบร้อยแล้วตัดปีกเรียบร้อยขนเต็มแล้ว
ขันตลอด ครับได้สองตัวก็มีเท่าหนึ่ง มันนะ
ขอให้ออกแค่ว่าตัวนั้น
ขอให้ออก
ครับณตอนนี้ก็คือไปแล้ว
ไปแล้ว
เห็นว่าเขามาดูที่ต้นเลยแล้วว่า
แม่นเขาขี่รถมาพอแล้วเขา ลงฟัง ว่าเขาเจ้าจอดรถได้ยังผมก็นอนอยู่ไกลๆที่หนทางสิล่ะ
ครับ ก็เลยนั่งฟัง
เขาเอาเบียร์เขามากินว่าเป็นเขาสิมาเบิ่งที
<laughs> ตัวเองก็เมาเบียร์ด้วยใช่ไหมพ่อ
บ่ได้แท้
ฮะ
เขาว่าพ่อขายบ่ว่าซั่นนะเขาให้พ่อ 3,000 แล้วเนี่ยซั่นนะเขาโจกเงิน 3,000 ให้รถเขาก็ไปรถมาใส่มาแตะบนว่าซั่นผมไปเลย
เรียบร้อยเลย
ครับ
ไปในสามเทา
ครับ
โอ้
ว่านี่มันทงก็บ่มีเงินคนก็สิซื้ออยู่ผู้ใดเขาอันนั้นตาเหนือนี่ทีมงานนี่ก็สิเอากันบอก
ครับ ครับ ครับครับครับอ้าว
นี่บ่บอกแกว่านี่แกเลยก็จมให้อยู่
โอ้เสียดายย้อนหลังอยู่ว่าทำไมไม่แบ่งให้ไทยเดียวกันใช่ไหมพ่อ
เสียดาย คันว่าตัวนี้ยังเก่งเด้ท่านว่าเอาบ่ได้เด้ท่านว่า หน่อยมันสิพลาด
ครับ
นอก
หลังจากที่ดิ้น
แม่นเรา
จน
แต่ว่าตัดปลายปีกกับลกคนดอกวันบ่ดินจักเสีย
<laughs> สูตรนี้เลย
เอาใส่ตุ้มไปต่อนี่ก็คือ
เออ
บ่หางบ่หักว่ากันบ่ขายหัก
โอ้หลังจากที่เคยดิ้นแบบ
บ่
นั่นเลยถอนตั้ง 3-4 ครั้งแล้ว
แม่น
โอ้โห
ถอนแตะปีกว่านี่
ครับไอ้ที่ตัดคือไม่ใช่ตัดปีกใหญ่นะพี่น้องครับมันจะเป็นแบบเหมือนแง่งออกไปนะพ่อเนาะ
ถอน แย่งออกไปแล้วก็ฟากแย่งออกไป
มันจะมีแง่งนิดเดียวเองนะพี่น้องครับ ตัวนั้นนะมันจะเป็นแง่งนิดเดียวเอง
มีแย่งไปปลายเราก็ตัดฟากแย่งไป
ครับ ครับ
ให้มันเหลือแยมคือหนังกระติกเพียงกันบัด
ครับครับนั่นแหละนั่นแหละโอเคครับ นกใหม่ครับโดนนกป่า เล่นงานนิดนึงครับเป็นธรรมดานะครับนกที่ กำลังฝึกก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับยังไงก็ รอดูต่อไปนะพ่อเนาะ
ครับ
จะเข้าบ้านไปเปลี่ยนไหมสรุปแล้วจะออกมาอีกไหมนี่
บ่ได้มาหรอกครับ
โอ้คงจะจบเลยเนาะ
ครับ
ครับผมครับผม
เอาโอกาสหน้า
โอกาสหน้าเนาะพ่อเนาะครับผมเอางั้นก็เดินทางไปพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่น้องครับตอน บ่ายโมงครับผม โอ้นกอะไรมาเหยียบเนาะทีนี้ นะครับนี่เจ้าเสียงเล็กครับ ดูครับนี่เสียงเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ นกป่า เข้ากันแล้วนะครับแต่ว่า มันบินออก เกิดจากอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอ้ หรือว่ามีอะไรไปเหยียบก่อนครับพี่น้องครับ ตัวเดียวเนี่ยนะมีคู่เดียวเนี่ยนะครับ เพนียดก็ลั่นอยู่นะครับ โอ้ย นกอะไรไปเหยียบไม่ทราบเหมือนกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลงมาดูครับ ไม่ใช่นกเขาอ่ะโอ้เห็นแน่ๆเลยครับนี่ เอ้ย ดูครับพี่น้องครับนกที่มาเหยียบวันนี้ ตอนแรกเข้ากันแล้วนะครับนกเสียงเล็กนะ ผมก็เลยเข้าไปซื้อกับข้าวครับกับอาจารย์สุจินต์ นะครับกลับมาก็เห็น นกบินอยู่ในพะเนียดนะครับเห็นบินอย่างเงี้ยนะครับพับพับพับอย่างนี้แหละแต่พอเดินมาได้ยินเสียงเล็กออกไปขันอยู่ต้นข้างๆนะพี่น้องครับ ก็เลยแปลกใจเพราะว่ามันมีตัวเดียว นะครับถามพ่อโฮมแล้วนกตัวนี้มันตบพลาดไปครั้งหนึ่งแล้วครับโอ้นะครับ ไอ้นี่ก็มา กระโดดเหยียบก่อนครับพะเนียดใหม่เลยนะครับนี่พะเนียดพ่อกองที่ คอนต่ำนั่นแหละพี่น้องครับดู ครับใบขามก็ร่วงหมดแล้วครับ โอ้เจ้าสองนะครับ เทสกับพะเนียดใหม่นะครับ เสียดายจังเลยครับพี่น้องครับเนาะถ้าตัวนี้ไม่มา ผ่าก็คงจะ มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่จะดึงนะครับเสียงเล็กลงนะครับตัวนี้น่าจะเหยียบก่อนแล้วนกมันออกไปครับพี่น้องครับ เนาะมันระแวงอยู่แล้วอย่างนี้ก็จบเลยครับถ้าอย่างเงี้ย นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่ง <laughs> นะครับที่นก ป่าเห็นแล้วมันกลัวครับนี่แหละครับ มันทำให้นกเกลียดพะเนียดนะครับ โอเคครับผม โอ้ครับไม่อยากได้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่มันเป็นปีกด่างด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ครับก็ต้องปล่อยครับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ผมสำหรับนก น่าจะเป็นนก อะไรหรือไม่แน่ใจมันก็จะคิดว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแน่นอนนะครับ นกประเภทนี้เนาะ ก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ ผมเอายังไงเดี๋ยวขอหาที่ใส่นกใหม่ก่อนนะครับ
เอาไปติด
ครับก็ได้เวลานะครับ รับประทานอาหารแล้วครับ วันนี้นะครับ ทีมงานก็ จัดสรรปันแต่งแล้วครับ ตอนนี้นะ นู่นนะครับ มีก้อยมีส้มตำ มีย่างอะไรโอ้เยอะแยะครับ วันนี้เป็นสำเร็จนะครับ เพราะว่าไม่มีพ่อครัวนะพ่อครัว
พ่อครัวพ่อบัตร
กลับแล้วนะครับ พ่อครัวผมไปใส่เบ็ดอยู่นะครับ ไปนั่นอยู่นะครับ โอ้พ่อโฮมตอนนี้
ของดี
เส้นเลือดฝอยนั่นแล้วนะครับ ผมเต็มไปด้วยเลือดแล้วตอนนี้ <laughs> เดินหลายรอบแล้วนะครับ ผม นะครับ นี่ อันนี้ท่านมาใหม่ไม่ใช่มาใหม่มาพร้อมกันแล้วครับเพิ่งได้เห็นกันนะครับ ครับพ่อเหนือพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รู้จักกันแล้วครับ ผม ทีมงานไปไหนว่าพ่อแสงว่านกอะไรนะนกไม่ขันนะครับโดนนกป่าอัด
โดนนกปลาอัดเข้าบ้านอัดลาดแล้ว
ครับ
ลืมมาน้ำให้นกกินสองมือไว้เห็นปะ
<laughs> เรียบร้อยเลย
ถ้าเธอมาตายได้พะเนียดเนาะ
เดี๋ยวเอากันเอา
ครับผม ตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะครับ มีผมมีแต้มอยู่คนเดียวนะป้าโอ้ยแต้มก็แต้มยังไงนะครับ
นกอีดัง
<laughs> พ่อโฮมนะครับ หัวตั้งแต่สุดซอยเลยครับตั้งแต่ซอยจนถึงท้ายซอยนะครับ ผมนกอีด่างนะครับผม
ตามหาตาเถียนมันเป็นเหมือนมันเป็นลิตรมันไหม
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วครับผมพี่น้องครับนะก็เลยแบบมารับประทานอาหารกันครับ ผมวันนี้เย็นๆอากาศไม่ค่อยดีเนาะพ่อโฮมวันนี้เนาะ
ว่าของหวานเด้ของหวานปลา
อากาศไม่เปิดเลยครับพี่น้องครับแดดไม่มีเลยลมอย่างเดียว
ขึ้นลม
ครับ ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับรับประทานอาหารร่วมกัน
ผักไหม
นะครับเอาพ่อน้ำก็ทำยังไงทำไมมันเหลืองดีจังนั้น
น้ำบักตูม
เขา
พอดีน้ำ
น้ำบักตูม
อ๋อน้ำมะตูมนะครับน้ำมะตูมนะครับ
เห็นบักตูมอยู่แถวนี้
โอเคครับโอเคครับ ขออนุญาตรับประทานอร่อยไหมพ่ออร่อยไหมเอานั่งดีๆพ่อทำไม
นั่งสิ
เอานั่งลงนั่งลง
เอามานั่งตรงนี้พ่อมานั่งตรงนี้มา
เอานี่น้องนั่ง
เอานั่งดีๆนะครับ
มันนั่งตะเลียนเถอะพวกล่ะ
เดี๋ยว เอ็นยึกนะครับ
ของผมเลย
ของอาจารย์สุกินนี่ปวดหัวแล้วครับตอนนี้คอนบนของอาจารย์สุกิน
ไก่ค่อนไก่
โอ้
ไม่ได้พลาดอันนั้นนะครับ คันฟาดกิ่งไม้ก่อนนะครับ เรียบร้อยเลยอร่อยไหมอาจารย์น้ำมะตูม
โอ้เย็นดีครับ
ลื่นเนาะ ครับผมโอเคครับยังไงเดี๋ยว
มาเด้อครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตนะครับทานข้าวด้วยกันก่อนนะครับผม
กินข้าวกินข้าวกินข้าวบ้ายบ้านนี่
เอา
อะไรอีกมาขัดอะไรตอนนี้ครับดู
โอ้แล้ว แล้วขันแล้ว
ต่อดินก็ได้นะครับนก โอเคครับ
แล้วขันแล้ว
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ ก็ เหนื่อยกันทั้งทีมครับวันนี้นะครับ ผมเหนื่อยสุดๆครับเอานกลงแล้วกำลังเดินทางกลับนะครับ ทีมงานก็ เอานกลงกันหมดแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะมีปากมีเสียงได้หรือเปล่าตอนนี้เรารู้สึกว่ามีแต่คนเหนื่อยๆเนาะอาจารย์สุจินเป็นไงอาจารย์สุจิน
โอ้ยเมื่อยครับเมื่อยมือนี่
ฮะ ฮะ
เมื่อยใจไรกว่าเมื่อยต้อนก
ครับ
มันตบลงมันไปข้าง ง่ายง่าหนึ่งเสียดายครับ
อ๋อคอนบนใช่ไหมอาจารย์
ครับค่อนบน
ครับโอ้
เสียดายเสียดาย อีกวังหันกับเขาไป เห็นปะเนี่ยอู้เหียกไปเหียกมาเจิดว่าสิเขาไปเหยียบเจิดเพิ่นออกไปเลย
ครับ
สรุปแล้ว มีคนเอานกปลอมมา
เอ๊ะยังไงนะอาจารย์
เอาบลูทูธครับบลูทูธ
บลูทูธมาจบ
ใส่บลูทูธใส่บลูทูธมาล่อ
มาเปิดแล้วยิ่ง
ใช้บลูทูธยังไงครับ
บลูทูธเปิดล่อ
บลูทูธเปิดเสียงนกเขาขึ้นแล้วมันก็มาจับ
โอ
ล่อ
้
ใส่นั่นล่ะมายอง
ยิงใช่ไหมทีนี้
<laughs> ยิงยิงยิง้
โอ ใช้บลูทูธล่อเปิดเสียงนกเขาเอาแขวนบนต้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เนี่ย
โอ้
มันก็
ไม่ใช่พ่อโฮมเหรอมานี่ฮะไม่ใช่พ่อโฮมเหรอมายิง
แม่งแม่ง
โอ
ซุ่มปลูกบักทั่วบอก
้ ดูครับผมตอนนี้นวดขาตัวเองแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะครับ นี่ประมาณ52ไม้นะพ่อเนาะ
พูดแล้ว
เอาเป็นไงคุณพ่อข้างหลังเรานี่มีเสียงไหมดิ
โอ้ของแท้มีคัก
ฮะ
เมื่อยครับ
เมียคัก
โอ
โอ้บ่ต้องว่าบ่เมื่อยเมื่อยหรือมันก็ได้
้ ครับครับครับ
บ่เป็นหยังข้าง
นะ
บ่เป็นหยัง
หนาวไหม
ประมาณ
ครับยังดียังได้ปลดนกอยู่นะครับวันนี้ <laughs> พ่อโฮมปลดให้นะครับ นกอะไรนะพ่อ
นกอีดัง
โอ้ย เออ ดีแล้วเราปล่อยคืนธรรมชาติแล้วนะครับผม
อีดังนกอีดัง
ครับผมเอาล่ะพี่น้องครับ
มวนมวนครับมวน
ก็ถือว่าสนุกสนานปนกันเหนื่อยนะครับวันนี้
กินข้าวปลา
สุดๆกับข้าวก็อร่อยวันนี้นะครับผมกินไปก็คิดไปนะครับผม <laughs> ทำไมมัน
นก
จริงๆนกเข้าของผมแล้วนะอาจารย์สุจินเนาะ
แมนครับโอ้เสียดาย
ไปซื้อกับข้าวกลับมาแล้วทีนี้ เห็นแต่นกดิ้นอยู่ในพะเนียดครับดีใจแล้วตอนแรกอะ
ดีใจแล้ว
ครับ
เห็นดินพับพับพับอยู่แมนแท้ละ
นะครับลงไปเจ้าเสียงเล็กกับเจ้าสองเล็กยังเถียงกันอยู่นะครับเอ้ามันนกตัวอะไรมาติดนะครับผม
มันบักเสียงเล็กเหลือติด
โอ้ย
ผมก็นึกว่าเสียงเล็กถ้าเสียงเล็กเงียบเนี่ยโอเคอาจารย์ว่าวันนี้นะครับสนุกมันฮานะครับก็คงจะได้นะครับเดินทางนะครับกลับบ้านแล้วนะครับพี่น้องครับก็ไว้รอบหน้านะครับค่อยมาลุยกันใหม่นะครับผมมันก็เป็นธรรมดาวันนี้
เสียดาย
นะทั้งหมดก็ประมาณ9ต่อวันนี้นะครับ9ต่อ
9 ต่อ 10 ต่อ
ครับ 10ต่อเมื่อเช้าถ้าท่านกลับก่อนนะครับเนาะ
บ่ายเหลือ9
เหลือ9ครับคิดดูครับ9ต่อคิดดูว่าขนาดไหนครับ ยังไม่ได้สักต่อเลยนะครับผมอ่ะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าก็คงจะได้ ชวนพี่น้องนะครับหลายๆที่หลายๆทางนะครับแถวๆนี้แหละนะครับ มารวมตัวกัน ต่อนกกันอีกนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับไปก่อนครับคุณพ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับพ่อบุญโฮมครับผมครับอาจารย์สุกินครับผมเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับครับ